หมด500แล้วนะ500 แล้วเมื่อกี้เนี่ย
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ
แกมีน้ำส่วนตัวไว้ตั้ง5 ขวดที่แกเก็บไว้จากลุงจิม
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ที่แกบอกว่าอะไรนะ อันนี้ก็ของค่อย
ไม่ตอนนี้เนี่ยไทยบ้านนอกมาเบิกค่อย500 เนี่ย
อันนี้ก็ของค่อยอันนี้ก็ของค่อย
ไปซื้อแล้วนี่ซื้ออะไรอ่ะซื้อเหล็กอ่ะ
คืออะไรน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า
จะทำอะไรไหม
ลุงจิมกินไม่รู้เหรอเนี่ย
โอ้ยเรากินข้าวสกอนหากแล้วกินข้าวเลยท่านกินเนาะ
ตั้งแต่เมื่อเช้าเหรอ
ถ้าเรากินแล้วเราทำงานอะไรเราไม่
มันบูดเลยอย่างร้อนแบบนี้ลุงจิมดูดี
ไม่รู้อ่ะ
ได้กินน้ำ
มันตึงๆอยู่
ๆอากาศร้อนมันบูดไว มันเกลียนบูดแล้วลุงจิม
ที่แตกแล้ว
เอา อากาศร้อนของพวกนี้มันบูดไวจะตาย
ผมใช้ขี้แตกแม่
ไม่ดมก่อนเว้ย กินกระเทียมเข้าไปมันช่วยกันได้กินเข้าไป เยอะๆ กระเทียมไทยหัวใหญ่งามๆอันนี้อะไรขี้เหร่นะมัน กระเทียมเป็นยา อย่างดี ไม่ได้เฮ็ดอีกอย่างเนาะ
ลวกผักจ้า
ผักอะไรจ๊ะ
ผักก้านจอง
นะฮะบางคนเรียกผักก้านจองบางคนเรียกผักกระจองบางคนเรียกผัก กระจอง แต่บ้านที่เสือไม่มีผักนี้นะ
ไม่กินหรอก
ที่สุรินทร์ไม่มีไม่เคยเห็นเลย
อ๋อมันเกิดไปตามทุ่งนานี่แหละ
เพิ่งจะรู้จักกินตอน
กินกับส้มตำอร่อยนะเสืออร่อย
ไปอยู่กกอก
อืม
กินกับส้มตำ ต้องลวกก่อนสดก็ได้สุกก็ได้
ถ้ากินกับส้มตำเขานิยมกินสดเนาะ
จ้าไม่กินส้มตำเขานิยมกิน
คือว่าถ้าจริงๆถ้าใหญ่ๆอย่างนี้น่าจะลวกก่อนแหละ เพราะอะไรรู้ไหมกลัวพยาธิ
ลวกก่อน
เฮ็ดจะโดนหัว
เพราะมันอยู่ตามทุ่งนาเรากลัวพยาธิ
อยู่ตามทุ่งนาแต่ว่ายอดของมัน
มื้อเช้านี่นะแต่ว่า
ขึ้นมาจากเหนือน้ำนะ
มันเป็นแบบนี้ถ้าใส่
มันไม่ได้อยู่แบบ
กินได้เนาะ
มันไม่ได้อยู่ในน้ำใช่ไหม
รู้แต่ว่านี่
มันขึ้นเหนือน้ำ
แล้วก็มีผักอะไรอีกนี่
ก็มีเขาเรียกว่า
เนี่ย เขาเรียกว่า
หมากกระดิ่ง
หมากกระดิ่ง
จ้ะ
ขอกินหอดกกอกเลย
อ้าวไม่ใช่กระเจี๊ยบเหรอ
ไม่ใช่กระเจี๊ยบจะอีกแบบนึง
ย่า
อ้าว
กระเจี๊ยบจะอีกแบบนึงอันนี้คือหมากกระดิ่ง
คิดว่าเข้าบ่ได้เนาะ
หมากกระดิ่ง
เหมือนงูหางกระดิ่งไง
อ๋อ นี่ก็มาต้มเหมือนกันเนาะ
จ้ะต้มนี่หางมันจะเป็นแบบนี้นะเขาบอกว่ามันจะเหมือนอะไรนะ งูหางกระดิ่งหรือเปล่า
อ่ะไปดูว่าวันนี้พี่เสือจะทำอะไร
เอาลุงแบ่งเอาแม่นั่นน่ะ
อ่ะ
อะไรอย่าง
มันนั่นแล้ว
อะไรอย่างอ่ะ
อันนี้เอาไปให้ลูกมากิน
อย่าง
นะไว้ที่นั่น
บ่
เดี๋ยวจะ
กินเลย
บ่กิน
สับ มะละกอเพื่อจะตำส้มตำนะฮะตอนนี้จะโซฝีมือ
เฮ้ยเบิ่งนะ กินบ่เคยกินบ่
จะโซฝีมือตำส้มตำนะ
โอ้ยแซ่บเด้ บ่แม่นหนูได้
เขาบอกว่าส้มตำอ่ะ ยิ่งเส้นใหญ่ยิ่งอร่อย
ซอยแบบนั้นติโอ้ย
นี่เอาเส้นอย่างนี้เลยเนี่ย
มือกันยังวะ
ใหญ่ๆไปเลย ลุงจิมตอนไปลาวได้กินส้มตำลาวไหม
บ่
ไม่ได้กินเลย เขาบอกว่าส้มตำที่ลาวเส้นจะใหญ่มากนะทุกคนนะใครเคยไปลาวเคยไปกินส้มตำที่ลาว
แบ่งให้กินให้กิน
เขาบอกว่าเส้นจะใหญ่หนาๆเลยนะครับ
ฮะ
พักแหม
โอ้เส้นใหญ่เกินไปไว้ให้เป็นส้มตำ
บ่เคยกิน โอ้ยเนาะอาหารแบบบ่เคยกิน
ซื้อไปผมนี่จะไปให้แม่บ้าน
บ่
เมื่อกี้แม่ถินไปเก็บอะไรมา โอ้แม่บุญถินไปเก็บผักกระถิน แม่บุญถินไปเก็บผักกระถินมานะแล้วก็ทำการปอกเปลือกนะก็จะได้ เม็ดกระถินสวยๆอวบๆอย่างนี้เลยนะฮะทุกคนดูนะครับอ๋อไม่ธรรมดานะเนี่ย
ก็ไปเก็บมากระถินแล้วผักกระถิน
แม่ดาครกว่างหรือยัง
ยังเดี๋ยวจะเป็นส้มโอก่อน โอ๊กมีตั้งหลายลูกนี่
เดี๋ยวเราจะตำส้มตำกันนะทุกคนนะครับ
เป็นยังไงมันสิเอาขึ้นมาได้นะผมคงที่สูงอ่ะ
ได้
เอาขึ้นมาได้ยายเราสิหายได้
งมเอาเลยแหละ
ได้ยาย
เดี๋ยว
เอาหาย
อะไรนะ
ไปพวก
ส่งกาแฟให้ลุงด้วย เดี๋ยวแม่ครัวก็จัดการให้รับทราบ ตัวยกโจ ครับครับ
แต่ลุงต้องสองซอง
พอแล้วเนาะ
ทำให้
ถ้าเยอะมันจะไม่แซ่บ
เดี๋ยวเอาต้มน้ำก่อน
แค่นี้พอ
โอ้โห
อย่างนี้แหละแซ่บนะครับต้องเส้นใหญ่ๆยิ่งใหญ่ยิ่งแซ่บนะฮะทุกคนนะครับดูเส้นนะฮะ
เส้นมะละกอ ต้องได้เคี้ยวแน่ๆเลย
มาดูกันจะๆนะฮะว่าพี่เสือทำแบบไหนนี่นะ แม่กระถินก็มีนะกำลังปอกกระถินเม็ดโตๆอวบๆเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวต่อไปมาดูพี่เสือตำส้มตำหน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะ
เยอะ มือกีเมียนไปด้วยสามซับ
ฮะ
แกงเมื่อกี้น่ะ
มือไว้
มือแกงไหมนะจะรอไหมก็เนี่ย
เอ้ยมันมือเจริญเลย
330เนี่ย
มือสวย ตอนนี้กี้นะมาดูอะไรคะเมนไปเลย
แม่มาต่อย คลิปนี้คนดู330
มาดูอะไร
ปล่อยแล้วเหรอ ปล่อยแล้ว
ถามเขาที่มาดูอะไร ไหน
พี่แต่คนไม่ค่อยคอมเมนต์เท่าไหร่หรอกแต่ว่ายอดคนดู
เฮ้ย ไม่จะดูหัวข้อ
อ๋อจะดูหัวข้อ
โอ้หนูเพิ่งปล่อยไป เพิ่งเสร็จ
แม่ดาล้างครกให้หน่อย
เสร็จแล้วค่ะ อันนี้จานใคร
บะหมี่
อ๋อ
เดี๋ยวรสชาติส้มตำมันจะเพี้ยนนะล้างให้หน่อย เพราะว่าอันนั้นแม่ดาตำส้มไอ้อะไรนะตำส้มโอใช่ไหม
พอมาแล้ว เป็นยังไงบ้างโอเคยัง
เสร็จแล้ว
ดูตา
มาแม่มันมีกาแฟเรามากินข้าว
มาแม่ทินมาถ่ายคลิปเสือตำส้มตำจะได้แสนวิว
ไอ้
ค่อยเอาไป
รู้ว่าสั่งกาแฟนะกาแฟอยู่
ไปหมดเลยสามกระติก
กาแฟร้อนอ่ะ
เออกาแฟมีเหรอ มีสต็อกไหมกาแฟน่ะ
ไม่รู้แล้ว โจบอกกาแฟกลางเดี๋ยวไม่รู้แล้วโจแล้วว่าแม่ไม่เคยเห็นเลย
กาแฟกลางมีบ่แม่ทินแม่ทินครับ
ก็อยู่ในหันแล้ว
แม่ทินส้มกาแฟสองซองผมจะไปให้ลุงเด้อ
ข้างกาให้แน่เห็นไหม เอ้ามันคือมีแต่กล่อง
อ้าว
มันเมด
เบิดแล้วได้
มีแต่กล่อง
มาได้
ในห้องมีบ่แม่
มีแต่กล่องเอาไว้ขายนี่
บ่แม่ในห้องมีบ่ต้องเบิ่งแม่
มะนาวอยู่ไหนแม่ดา
มะนาวไม่รู้แล้วมะนาว
เก้า
ฮะ
ขอตัวมา
พอได้
พอวันเสาร์
มาถามหาบักก้าวบักก้าว
เช่นกันนะ